Lanes getting kinda lonely. Living in the fast lanes, getting
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมนะครับ Bos Gamer นะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Identity ไฟว์ ของเรานั่นเองนะครับ อ่าวันนี้ผมมาเล่น Leo นะครับโดยปรับใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโหดขึ้นพอสมควรนะฮะ แบบ เขาไม่มีโอกาสได้ปั่นไฟเลยอ่ะอันนี้ perk ที่ผมใช้นะครับ โอเค skill นี้นะครับที่ปรับขึ้นมาใหม่ก็คือสะสมไฟนะครับเวลาแบบ ที่เซอร์ stun หรือว่าทำอะไรแบบเรานะครับ เวลาเราเดินตามนะไฟมันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเราเรียกใช้ใช่ไหมครับ มันจะเรียกหุ่นลาวาขึ้นมานะครับหุ่นจุตินั่นแหละแบบออกมาจากนรกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วสามารถกดแช่ตรง skill ไฟนี้ได้นะครับเพื่อลากมาใส่หุ่นของเราสองตัวได้นะครับจะทำให้หุ่นเรามีชีวิตขึ้นมานั่นเอง ประมาณนี้เลยกดเลยนะครับ โอเคเมื่อวานเมื่อก่อนนี้ละมั้งที่ว่าเซิร์ฟจีนมันอัปเดตนะครับผมพอดีแบบเข้ามาในเกมแล้วลองเล่นนะฮะรู้สึกว่า ping ค้างอยู่สามร้อยคือทั้งเกม แล้วโคตรกระตุกแล้วแพ้บ่อยมากเลยนะครับ ผมไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับผมก็เลยเปิดแอป ยู ยู Booster นะครับ ซึ่ง ยังไงล่ะเปิดแอปนี้เวลาเล่นเกมมันก็เวลาอัดคลิปมันจะกระตุกนิดนึงนะครับ หรือกระตุกมากผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เราต้องรีบตามเลยนะฮะ ผมอัพ perk ทางซ้ายมานะครับเพื่อจะได้เร่งขีดหลอดเราทางนี้นะฮะ ปึ๊บ หลบมุมเก่งนะเรา โดนไปแล้วนะฮะ โอเคถ้าเราได้หุ่นตัวแรกแล้วผมจะอย่าเพิ่งเรียกหุ่นดีกว่า เดี๋ยวมันตาย เดี๋ยวตายไปก่อน ไปไหนแล้วอะ มีความอ้อมนะฮะ อ้อมเก่งอ้อมเก่ง โดนไปแล้วนางฟ้าอะไรจะตายง่ายขนาดนี้ พยาบาลสาวเอ๋ย ตายไปซะ อย่าได้มารังควานผมเลย ผมมีเทพจากนรกนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยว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 ผมวางหุ่นไว้ก่อนนะครับ พอดียังไม่ได้ไฟนะฮะได้ไฟเดี๋ยวจะเรียกจุติเลย ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ โอ้โหหลบเก่ง โหเดี๋ยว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  เฮ้ยปิงคือเยอะมากอะ มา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 ช่วยมาช่วยมาช่วย
Oh no.
โอเคเดี๋ยวผมเรียกหุ่นเลยนะฮะ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันค่อนข้างที่จะเสียเวลานิดนึงเห็นไหมหุ่นเราตีแล้ว ถ้ามันยิ่งพับไม้ใส่เรามันยิ่งบาดเจ็บเยอะนะครับ เราได้ยิ่งได้ไฟเยอะ มาก หุ่นเราเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปไหนแล้ววะ เห็นไหมมันกระตุกมากเลยนะฮะ เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวผมเรียกหุ่นไฟเลยนะครับ เพื่อจะได้มาช่วยกันตีนะ เห็นไหมหุ่นไฟ นี่มันแม็กมัดชัดๆเลย ตามมันลูกตามมาลูกพ่อลูกกรอกน้อย
お前はもう死んでいる。何？
ไม่รอดนะครับสามตัว คือโหดอะแบบถ้ายิ่งยิ่งเราเรียกอีกตัวหนึ่งได้คือแบบ คุณไม่มีโอกาสที่จะรอด อ่า เดี๋ยวผมจะปิดระยะนี้ไว้นะครับ ตรงนู้นน่ะ ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยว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 เจ๊แกจะมาช่วยเพื่อนใช่ไหม แกตายแน่ ไหนเอ่ย เฮ้ยติดว่ะ ชอบติดนะฮะ ไปไหนละไปไหนละไปไหนละ ไปไหนแล้วจ้า อย่าไปช่วยกันนะ มันไม่ดี ผมต้องเอามันให้ได้ ไม่โดนนะฮะ มันไม่โดนอะซาร่า เสียงตีนี่มัน แบบ อย่างกับ ถอดออกมาในหนังนะฮะ หนังอะไรเอ่ย โอเค หุ่นเรามันโหดนะฮะผมไม่อยากจะพูด อ่าเรียกอีกตัวเลยนะครับ ปึ๊บเรียกไฟ โอเคเดินได้แล้วไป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 นั่งเล่นชิวๆนะ อ่าเห็นไหม คือแบบไม่อยากจะพากอ่ะ <laughs> มันโหดมากนะ แบบถ้าเริ่มเล่นเนี่ยแบบถ้าไม่มีปิงอะคือโหดโหดมากๆอะอันนี้คือแบบปิงเยอะนะครับ จะตุกกระตุกกระตุกรัวๆหน่อยนะฮะ ไปไปนั่งเล่นชิวๆนะเห็นไหมโอ้ทำลายไม้ให้เราด้วยเด็กดีนะครับ อ่าก็ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ตรงนี้นะเห็นไหมโดนตีไปแล้วอะ ไปไหนจ้าแม่หมอ ซี จี หมดยุคแกแล้ว หมดยุคแล้วนะครับ รู้สึกแกจะวาร์ปออกมาทางนี้นะฮะ เดี๋ยวผมตีให้ก่อนนะครับ แกชอบยิ่งวาร์ปไปวาร์ปมาบ่อยอยู่ โอเค รู้สึกว่าเจ๊จะออกมาทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเรียกหุ่นไฟไว้นะฮะ เรียกไปแล้วนะครับ หุ่นไฟน่าจะออกไปทางนู้นแล้ว ผมจะทำให้มันตายทั้งเป็น รู้สึกตัวหนึ่งจะเดินลงไปข้างล่างนะฮะ ข้างล่างนะครับ เจ๊แกมันเล่นลิ้น ผมจะเอาจะ skill แกหมดเลยนะครับ ไปไหนละ เอ้าหาย มีความหายแน่ ตืดอยู่ทางไหนวะ ตืดทางไหนวะ ทางนู้น ทางนู้นก็ตามไป ตรงนี้นะครับ รอยเท้าอันยาวเหยียดของเธอ ไปไหนแล้ว <laughs> ไม่ทันนะฮะ แกจะว้าวเข้าไปข้างในนะครับ ท่านเทพ ไปนั่งชิวๆไป อย่าดิ้นนะครับ อย่าดิ้น อย่าดิ้นสิจ้า นี่คือคำสั่งจากฟ้า นี่คือคำสั่งจากฟ้านะครับ นี่เธอมันร้าย อย่าให้ฉลามต้องโหด เฮ้ยเดี๋ยวหูขึ้นว่ะ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ข้างล่างนะฮะ อ้าวไม่มีไม่มีนะครับ หูไปละ หูหายแล้วอะ ผมขอไปดูตรงที่มันจะเกิดหลุมก่อนนะ ผมดูไปดูที่มันจะเกิดหลุมก่อนนะครับแป๊บนึง จะได้มีทางหนีที่ไล่ง่ายๆหน่อย รู้สึกเจ๊จะมาทางนี้ หลุมน่าจะอยู่ทางนี้นะครับ เห็นไหม เห็นแล้วนะครับ ผมเห็นแล้ว เจ๊จ๋า รอลงหลุมเหรอ เลวนะครับ เรานี่มันเลว เฮ้ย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  ไม่นะ ไม่นะ เพื่อนอย่าเพิ่งรีบตาย ไปไหนแล้วอะ ไปไหนแล้วอะ เฮ้ย หายว่ะ น่าจะรอดนะฮะ โอ้โห รอด <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ผมไม่เห็นมันนะ มันน่าจะแอบ เนียนเชียว เดียนเชียว โอเคก็ประมาณนี้นะครับ skill ค่อนข้างจะกระตุกนะครับ อ่า โอเคเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยก็ตัวนี้ปรับมาค่อนข้างดีเลยนะฮะ เล่นได้หลายแนวนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าพอสมควรนะโหดวันนี้ผมต้องขอไปแล้วนะครับถ้าชอบเพียงผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอไปแล้วนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Living in the fast lanes, getting kinda lonely. Yeah. Living in the fast lanes, getting kinda lonely.